สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้พ่อข้าพาเราะ ที่พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอีพ่อปู่ขุนหารแห่งสะสี่เหลี่ยมทุ่งกุราหงไห้ พ่อขุนหารหนึ่งอยู่ทั้งบันนนบักเหลาบันดอนขามครับอันนี้พ่อขุนหารแห่งสะสี่เหลี่ยม ย่อนย่อนมาทั้งบ้าน สะพนทองครับผมนี่ครับมาถึงแล้วครับผมอ้าวท่านผู้ชมครับคุณเดินสารอยู่ฝั่งถนนนะครับเนี่ย มาถึงแล้วไม่รอช้านะครับก็จะพาไปเยี่ยมชมขอโชคขอราบ จากพ่อขุนหารผู้มีบารมีอันร่ำเรื่อผู้มีบารมีอันประเสริฐ หูแก้วตาทิพย์สองงานเห็นหูเนรมิตได้ถูกสิ่งสารพัดครับผม ครับวันนี้มาฮอดแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมพ่อขุนหารแห่งสะสี่เหลี่ยม นะครับผมเอามาฮอดเดี๋ยวจะพาไปขอโชคเลยครับ พ่อขอโชคเลย ครับมาฮอดแล้วล่ะครับบัดที่นี่ มาฮอดพ่อปู่ขุนหารแห่งสะสี่เหลี่ยม นะครับผม พ่อขุนหารหนึ่งอยู่ด้านบ้านโนนบักเหลาครับ บ้านดอนขามทั้งพ้นทรายนะครับเนาะตัวนี้อยู่เขตสุวรรณภูมิครับ เขตสุวรรณภูมิเขตสะสี่เหลี่ยม แถวบ้านพ้นท่องครับลงมาทางบ้านพ้นท่อง แตะกอนตะกี้เคยมาขอโชคน้ำเพิ่นอยู่ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าหลังๆมามานี่บ่ได้มา งวดนั่นมาปรากฏปราดวา เก่งเป้งครับผมตอนนั้นคลอดออก ที่ผมจำได้ผมว่ามันเก่าสามมันนานแล้วครับ กะบัดที่นี่ กะเลยคิดพ่อคิดเห็น เลิกงามย่ำดี กะเลยมา ขอโชคขอราบ กับอีพ่อปู่ขุนหารแห่งสะสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามาย่ำใดเพิ่นก็อนุเคราะห์สู่งวดครับบ่เคยผิดบ่เคยพลาดบ่เคยผิดหวังจักเทีย เมื่อนี้พ่อข้าพระเราะสิมาขอ โชคขอราบอยู่ สอง สองโชคนะครับเนาะ โชคแรกก็จะขอของวันพุธนะครับโชคของวันพุธครับผม เอาท่านผู้ชมครับตอนนี้พ่อค้าพาเรากำลังจะตั้งกล้องนะครับเด้อ กำลังจะตั้งกล้องครับผมเมื่อตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการขอโชคครับวันพุธนะครับแล้วก็ วัน ที่สิบหก เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบหกต่อเลยนะครับเอาทีเดียวสองโชคนะครับเนาะ เอาท่านผู้ชมครับมาแล้วเตรียมการขอโชคขอลาภได้ครับผม ท่านผู้ชมครับเออเดี๋ยวอีพ่อค้าพาเราะตั้งกล้องดีๆก่อนครับผม เดี๋ยวผ่อนสิว่าพอเห็นหน้าเห็นตาพ่อค้าพาเราะเห็นตาดากตะกด <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับเด้อเว้าล้ำได้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เอาท่านผู้ชมครับมาหอดมาถึงแล้วสวัสดีครับผม ไอ้พ่อค้าพาเราะคือเก่าคือหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวเห็นทรงผมยังน้อยนะครับเห็นทรงผมกันนะเดี๋ยวลุงปูว่าหัวหยองหยอง เอ้ยหัวหยอง ก็เลยทำ ทรงผมยังน้อยครับเนาะเอามาหอดแล้วก็เตรียมขันดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับ เตรียมขันดอกไม้นะครับผมขอโชคขอลาภไปพร้อมกันนะครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ครับผม มื้อนี้สองโชคครับโชคที่หนึ่งคือโชควันพุธที่จะถึงนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับผม มื้ออื่นยังสิเป็นวันมื้อวันพุธครับตอนเย็นนะครับเด้อเอาสังเกตเอาครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องก็คงที่เข้าใจเนาะครับเนาะโชควันพุธนะครับเนาะเอออันนี้ นี่ครับได้ธูปมาแล้วได้ได้ ได้ธูปจากเทวดามาด้วยอ่า ได้ธูปมาแล้วครับหนึ่งธูปนะครับเทวดาท่านให้มานะครับเดี๋ยว ที่ทำการจุดเลยครับผม เดี๋ยวขอบูชาดอกไม้ก่อนครับ อ่ะบูชาดอกไม้ก็อีปูก่อนนะปูเอ้ยมือนี้บ่ได้ธูป บ่ได้เทียนเด้ผู้ขาอืมเอาอยู่นี่ละเออเอาน้ำปูนี่แหละ อ่าได้ดอกไม้เยอะครับดอกไม้ไม่พลาดดอกไม้ แต่ว่าธูปเทียน อ่าเมื่อนี้ขอโทษขออภัยเด้อปูเด้อ อ่ายกกระท่ายให้กระโทษอีพอข้าพาเราะคือเก่าคือร้างเออ เคยได้ดับบ่อยเนาะเป็นยังว่าได้ดับจังซั่นมาเคยได้ดีบ่แม่นได้ดับครับขอโทษขออภัยโอ้ยบอกไว้ตาข้างซ้ายผู้ขา เคยได้โชคได้ราบน้ำปูนี่แล้วก็เลยมาคือเก่าคือหลังปู มื้อนี้รายงานตัวได้พอข้าพาเราะตะกอนนี่เคยมาครับผม คือนี่ก็ห่างเหินไปแน่เพราะว่ามันเป็นฟ้าเป็นฝนครับมื้อนี้งวด ซุมื้อนี้ก็เป็นการทำไร่ทำนาเนาะปูเนาะก็เลยกลายเป็นว่าบ่ได้ มาเยี่ยมมาเยียนปูมื้อนี้ คือสิแม่น ผมมองกลับไปนี่ล่ะครับผมเอา ขันดอกไม้ ขอโชคเลยครับผมเอาง่ายๆนะครับเนาะมื้อนี้มีแนวมาไอ้ปู อ่าเสกพระคาถาเสกคุณน้ำความดีเสกของ อ่าหัวแก้วตาทิพย์ตาเด้อปูนี่เด้อคือไม้เซียมซีเนาะครับเนาะไม้เซียมซีนี่เคียงเอาโชควันศุกร์นะครับ โอ้ยโอ้ยเว่าไปทั่ว โชควันพุธ ห่วยมาจางไปทั้งทางแต่ความเว้านี่ก็ได้ จังที่ลาผู้ขา <laughs> เออเขาว่า หัวลานเรื่องคู่เนาะอ้าวมื้อนี้มา เตรียมบูชาดอกไม้เลยครับผมเอามาถึงแล้วไม่ต้องชักช้ารอเสียเวลานะครับเนาะอ้าวบูชาดอกไม้เลยครับ ไหว้ปู่ก่อนนะครับผมบูชาคำเก่า อ่าปูเลยมาเลยเอามาเลยเอาง่ายๆเนาะครับเนาะเอาง่ายๆจะเอาไว้ๆเนาะปูเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา พระภูมิเทวาขอขมา เมหัง เด้อคำแรกขอคารวะ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง คำที่สอง ขอขอคารวะเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้ายายแผ่นดินแผ่นหญ้า ผู้รักสมรักษาสถานที่อันแห่งนี้อันที่ ผู้มี ความคิดอันประเสริฐผู้ร่ำเริดด้วยปัญญา หูแก้วตาทิพย์ จองย่านเห็นหูแน่เรมิใจทุกสิ่งสารพัด รักษาปกป้องแผ่นดินแห่งทุ่งกุลาห้องให้รักษาไฟฟ้าราษฎรประชาชน พลเมืองในสากลโลกนี่ให้อยู่เย็นเป็นสุขไปใส่มาใส่เพิ่นกับบีบแจเนาะครับเนาะบีบแจใส่สัญญาณอีพอปูตลอดเวลาพวกขับรถขับลาเนี่ยสัญจรไปมาเพิ่นกับบีบแจครับผม อ่าเพิ่นกะบ่ห่วมบ่กายบีบแจให้ดูขั้นดูขั้นอีพอปูก็ได้ รู้รับทราบนะครับบัดนี้พ่อข้าพระเราะ ก็ได้เอาขันดอกไม้มาคำที่สามคือคารวะเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางนาธรณียูริยังตังโรกวิทูพุทธังบังรมสันตุธรรมังบังรมสันตุสังฆังบังรมสันตุสังขารปรุงเกิดสังขารปรุงดับสังขารปรุงธรรมะรวมเกิดสังขารปรุงธรรมะรำดับพระศรีอริยเมตไตรสั่งให้มาเฮ็ดนาในนี้ในจินในทานพระศรีอริยเมตไตรสั่งให้มาขอโชคขอราบวันพุธนะครับ วันพุธตอนเย็นนะปู่เด้อ โชคลาภของประเทศเราของเรา วันที่สิบหกโชคลาภของประเทศไทยของเราแนวทางของรัฐบาลครับผม โปรดพิจารณาญาณในการรับชมบ่ได้ซักซ้วนให้เล่นการพนันเด้อครับเอา สร้างสีสันบันเทิงให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเสียงโศกเสียงลาภไปนำครับผมอ่าสิลงทุนลงห้อนไหนโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนำนะครับเด้ออ่าจังไหนพิจารณาเบิ่งครับเนาะมาได้ทั้งส่วนในการพัฒนาครับเอาอีปูมานี่มีขันใหม่ถวายปูเลยเด้อโอ้คนชิงลูกหยาบหยาบถือแค่ละปูเอ้ยโชคแค่ระบาดที่นี่คนชิงลูกขนหัวพ่องแบบนี้เอาแสดงว่าปูมาเยี่ยมมาเยี่ยมผมตัวนี้โอ้ยปูเด้อปูเด้อปูเด้อเอาให้เป็นหมากเป็นหน่วยเด้อปูเด้อต่อไปนี้ทำการเสี่ยงโชคแล้วครับผม เออปูปูขาขอคารวะด้วย ความไม่ตีผิดนะครับเนาะบัดที่นี้อีพอข้าพาเราะ ที่ขอเชียงโศกต่อไปนะปูเด้อ เอาเมื่อนี้ครับผมเมื่อนี้ที่ขอเชียงโศก วัน วันอันนั้นวันวันศุกร์วันพุธก่อนครับวันพุธก่อนนะครับต่อไปก็จะส่งส่งโศกของวันที่สิบหกนะครับ อ่าเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมสิขอสั่นไม่เส้นทีนี่เสียงโศกเสียงโศกอัน อ่าไอ วันวันพุธก่อนครับผมปูเข้าใจวันพุธเนาะ วันพุธตอนเย็นนะครับผมวันพุธตอนเย็นนะครับผมเมื่อนี้วันอังคารครับพรุ่งนี้วันพุธครับผมอ้าวปูอ้อยไม่นั่นนะปูเด้อ โอ้คนชิงลูกหยำหยำปูนี่บ่ถึงบ่ว่างเนาะแค่ปล่อยให้อ่าปูเด้อวันพุธก่อนครับ วันพุธก่อนนะครับโชควันพุธก่อนนะครับโชควันพุธก่อนนะครับผม อันแมนตัวไหนจังแมนจังเอาออกมาเด้อปูเด้อขันโตบ่แมนอย่าออกมาเสียเงินบ่คือ อ่า เสียได้เลยนะครับผมเสียเงินเงิน คำเสียแล้วมันนั่นคิดยากแล้วเด้ เออเพราะว่าเงินหน่อยเบี้ยน้อยห้อยน้อยปูเอ้ยเงินในถุงหน่อยอย่าให้เสียครับ ให้เป็นหมากเป็นผลให้ได้ทุ่นได้ห้อน ได้ปัจจัยอ้าวบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยพอปูให้มาแล้ว หนึ่งครับผมหนึ่งครับ ไม้ที่แรกไม้หนึ่งนะครับผมเอานี่เอาวันพุธ ปูตอนเย็นเด้อ ปูคงอยู่เข้าใจเดี๋ยวเพราะว่าปูเข้าใจเยอะเพราะว่าผมรายงานมาเนาะเอาไม้ที่สองครับท่านผู้ชม เนี่ยเราออกมาเร็วเลยไหมล่ะปู ว่าได้สั่นเนาะพอว่าพอว่าอย่างนี้ไหมเอาไอ้ไม่มันนะปูเด้อ อย่าให้ผิดหวังนะครับ เคยมาหาปูอยู่ประจำ บ่ผิดหวังจะเสีย อ่าเอาเอาปูอย่าให้ผิดหวังนะครับ อืมเขียนกับไปทั้งปูบานนี่ครับแน่นอนเด้อ เอามีอยู่บอกพี่น้องเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อ่ะ <laughs> โอ้ยเคลียร์เด้อครับนี่หนึ่งกับศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์ อ่าหนึ่งกับศูนย์ระวังสิบเก้าเด้อเจ้า อย่าเสียว่า ว่าแต่สิบสิบเด้อ วันพุธยามมาแรงระวังเลขสิบเก้ากับเลขสิบเอ็ดเด้อ อันนี้เตรียมไว้ที่ท่านผู้ชมเอาแค่สองตัวนี้บ่เอาพ่อสามครับเอาเฮ้ยจะเอาละเอียดก็ไม่วะเอาท่านผู้ชมเอาละเอียดใหม่เบิ่งห้าเตรียมมันแม่นนะครับเนาะเอาเอาเอียดใหม่แล้วปูเด้อว่างหันหนึ่งกับศูนย์แล้วครับ อ่าหนึ่งกับศูนย์แล้วครับผม เอาไอ้อีกเจ้าใหม่ก็นะปูเด้อห้าเทียเป็นยังบุญยังคุณห้าเทียได้ อ่าจักสามหลักนะครับขันสามหลักนี่ปูเอ้ย อ่านั่นไม่เหรอท่านเอาวันที่นี่ ตายบ่นบ่ตายดอกเว้ยโอ้ยว่าหันก็หนึ่ง บัดนี้ก็ศูนย์บัดนี้ก็มาหนึ่งอีกละนั่น มันคือจะว่าจังซั่นล่ะบัดที่นี่ ท่านผู้ชมครับ มันคือจะว่าอันหนึ่งศูนย์หนึ่งซั่นล่ะบัดที่นี่เอา อันนี้คือเลขวันศุกร์ครับ ห่วยโอ้ยเนาะสมองนี่ก็ได้วันพุธวันพุธอยู่บ่ได้ผู้เอ้ยอย่าให้หลงให้ลืมได้ต่อครับเอา วันที่นี่ผมติดต่อไปเลยไปฮอดวันที่สิบหกครับเดือน มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ้าวเปลี่ยนผ้าก่อนครับเปลี่ยนผ้าไม้ปูเอาปูเอาได้บัดนี้วันที่สิบหก นะครับ อ่ารางวัลใหญ่มีอยู่รางวัลเดียวครับรางวัลใหญ่ รัฐบาลไทยมีอยู่อยู่รางวัลเดียวนะครับ รางวัลเดียวปูคงจะเข้าใจรางวัลใหญ่มีอยู่รางวัลเดียวครับผม อ่าพอเอาไปก็เดี๋ยวมันดูออกตัวเก่าว่าปู เอารางวัลใหญ่มีรางวัลเดียวนะครับผม เราก็เลขท้ายสองตัวข้างล่างครับ ก็มีรางวัลเดียวนะครับเอารางวัลใหญ่ก่อนครับผมเอา น่านบัดที่นี่โอ้ยเนาะท่านผู้ชมเอ้ยรางวัลใหญ่รางวัลรัฐบาลเรา รางวัลใหญ่มีรางวัลเดียวออกมาเป็นเลขศูนย์ครับ เป็นเลขศูนย์ครับผม โอ้ยโอ้ย มันคือจีบหนีจากเลขศูนย์เลขหนึ่งแต่ว่า <laughs> มันจีแม่นอยู่บ่ปูเอาเอาบัดนี้นี่ เอาอันที่สองนะปูเด้อรางวัลใหญ่ของประเทศของรางวัล ของรัฐบาลไทยมีอยู่รางวัลเดียวนะครับ มีอยู่รางวัลเดียวสามไม่แล้วครับเด้อ โอ้ยมาออกไว้เดี๋ยวนั้นเอา บัดนี้สามครับเป็นเลขสามครับผมเลขสามเอาปู เอาไม่สุดท้ายนะครับเด้อ รางวัลใหญ่ของรัฐบาลไทยเรามีอยู่รางวัลเดียวนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวก็มีอยู่รางวัลเดียว นะครับเอา วังหันผมเอาไปแล้วมัน มันไม่ได้ศูนย์นะครับกับสามปัจจุบัน ไม่ที่สามที่เป็นไม้หยังขอโปรดพิจารณาปูเบิ้งกะคักแง่งกะคักยาฝ่ายออกมาไว้หลายครับขันบ่แม่นยาออกมาเด้ออยู่นี่มันมีอยู่นี่จะ ครบพอดีครับครบรางวัลพอดีแต่ว่าผมจะเขย่าอีกไม้ที่สามครับปูครับ เอาเป็นไม้ เอาครับเป็นแม่นๆนะครับเด้ออย่า อย่าไม้บ่แม่นอย่าออกมาครับผม ไม้บ่แม่นบ่แม่นอย่าออกมาครับ เอาไม้มันแม่นมันแม่นดูพิจารณาเบิ้งครับครับผม ไม่ใช่ไม่ไม่มันใช่ไม่มันตรง ไม่มันปังไม่มันแห้งจะเอาออกมาครับ เอออย่าเฝ้าให้ออกไว้หลายครับปู เอาไม้แมนนะครับจังเอาออกมา จังเอาออกมาครับผมจังเอาออกมาเด้อปูเด้อ ขันบ่แมนจะออกมาครับผม นั่นออกมาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ เป็นหยังนอกบ้าน เปิด บัดที่ที่แรกก็มันเป็นสามห้วยว่าแมนลงลงลงเลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ครับผมเอาเลขสี่ สุดท้ายท้ายสุดละปู เที่ยวแรกได้เลขหนึ่งกับมาเลขศูนย์ วันพุธเนี่ยมาแรง กับมาเลขหนึ่งอีก บัดต่อมาเลยมาวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูวันให้เลขศูนย์เลขสามเป็นเลขสี่พะนะ เอา ก็คงใช่แม่เนาะปูเนาะ เอาบัดที่นี่ปูให้แล้ว กะอีพอข้าผ้าเราะกะได้ขอโชคขอลาภไปแล้วบัดที่นี่กะมีมีแต่คำกล่าว บอกอีพอปูว่าในการขอโชคขอลาภสิ้นสุดลงตรงนี้นะครับปู่ครับขอให้อุ่นหนุนคำสู้ขอให้ท่านผู้ชมเพิ่น ลำลำรวยๆได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เด้อปู่เด้อถ้าเสียมีทุนมีฮ้อนก็สิได้กลับขึ้นมา อ่าสร้างมาแปลงมา ทำความ สะอาดมาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ปู่ต่อไปทางหน้าเอามื้อนี้อีพ่อข้าพาเราะก็สิ้นสุดในการขอโชคขอลาภขอเอวังด้วยประการและชนีสาธุปูพุทธคลวตาธรรมคลวตาสังฆคลวตาเด้อครับผม เอาท่านผู้ชมครับมื้อนี้ขอโชคขอลาภแล้วอ่าอีพ่อข้าพาเราะ ก็เว่าให้ฟังแล้วครับโชควันพุธยามแลงกับวัน ที่สิบหกเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในการขอโชคขอลาภมื้อนี้สิ้นสุดลงเท่านี้แล้วครับเอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาขอให้โชคโชคลาภทุกผู้ทุกคนเด้อถึงรางวัลใหญ่เด้อครับเด้อข้างล่างบนนี้ยังก็ว่ากันไปครับผมเอาขอให้โชคหมานโชคหมานครับผมสุขทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้ออีพ่อค้าพาเลาะคือเก่าคือหลังครับผม นี่คือเลขธูปจากเทวดา ท่านหยิบให้มาใต้ เอาโชคเอาราบในวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พศสองพันหกสิบเจ็ด นะครับ เอาท่านผู้ชมครับโปรดพิจารณาในการรับชมรับฟังในเด้อท่านผู้ชมไปเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยของเรานะครับ ของรัฐบาลไทยของเรามีอยู่สองรางวัลรางวัลใหญ่กับรางวัลสอง ตัวเลขท้ายนะครับ เอาท่านผู้ชมครับโปรดพิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางโปรดโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อครับเด้อเอามื้อนี้พ่อค้าพาเลาะพามาขอโชคขอรับจากพ่อปู่ขุนหาญแห่งสะสี่เหลี่ยมทางด้านสระพลทองวันนี้ก็คงเอวังก็ด้วยประการละชนีสวัสดีครับผม